มหาดไทยค่ะย้ำทุกจังหวัดเสี่ยงอุทกภัยใช้กลไกผู้นำท้องถิ่น สร้างการรับรู้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมืออพยพได้ทันทีค่ะ จากปัญหาอุทกภัยและฝนที่ยังตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่ค่ะ กระทรวงมหาดไทยก็พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ประชุมวางแผนรับมือและแก้ปัญหา ล่าสุดค่ะ กรมบัญชีกลางก็ได้อนุมัติขยายวงเงินทดรองราชการในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยและแม่ฮ่องสอน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กรณีอุทกภัย พายุคาจิกิ และภัยจากพายุหนองฟ้าค่ะ เพิ่มเติม 50 ล้านบาท ในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติม 20 ล้านบาท รวม 120 ล้านบาท ทั้งนี้ค่ะ นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้สั่งการเพิ่มเติมใน 4 แนวทางคือ 1. ให้ทุกภาคส่วนดูแลประชาชนครอบคลุมทุกด้าน 2. ในพื้นที่ที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายให้เร่งสำรวจ แล้วก็ซ่อมแซมและฟื้นฟู 3. การเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ในห้วงต่อไปเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด โดยใช้กลไกมหาดไทยทุกระดับ ลงลึกถึงระดับผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ในการสร้างการรับรู้และการเตรียมพร้อมแก่ประชาชนค่ะ 4 ค่ะ ให้จังหวัดถอดบทเรียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อนำไปกำหนดมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาในระยะต่อไปค่ะ ให้ระบบเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ทางด้านนายประเสริฐ จันทรรวงทองค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สั่งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือว่าสทนช.ใช้ศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราว ในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคกลาง ร่วมกับศูนย์ส่วนน้ำ ศูนย์ส่วนหน้าลุ่มน้ำยมน่านนะคะ บริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพื่อคลี่คลายสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำต่างๆ โดยเร็ว และนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่งทีม พม. หนึ่งเดียว 3 จังหวัดภาคเหนือ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางค่ะ